นั่นแหละ
ปิดปิดเสียงกูก่อน
อ่าอ่าโอเคได้ปิดเสียงอ่ะปิดอ่ะ ได้ได้ได้คุยเลยเดี๋ยวกู ได้เลย <laughs> เนี่ยมึงก็กลายเป็น คนที่มึงอาจจะพูดอยู่แต่คนอื่นไม่ได้ยินนะ โจไว้น้อง เออเดี๋ยวกูจะกลับไปเล่นอันนี้ภาคสี่ กูมีแค่ภาคสี่แล้วไม่มีภาคห้า แต่ภาคสี่ดันเต้มันใช้ยามาโตะเลยนะ <laughs> นั่นนี่นะเสียงกูดังไปว่าวไอ้เหี้ยไม่หรอก รายล่าสุดตอน รายล่าสุดตอนกูเล่นสไปเดอร์แมนแม่งอันนี้อะ เสียงกูอย่างเบาอะ ให้เปิดเสียงยัง <coughs> พูดดิ
ฮัลโหลโมชิโมชิสมิมาเซ
โอเค รอ เฮ้ย เดี๋ยว แม่งเลย Big boy Daddy Big boy Oh I'm a big boy Yeah I'm the big boy Big boy <coughs> ได้เลยพี่จวย สวัสดีครับ ไหนนินิการอสนิ <laughs> นิการอสเหรอ ไหนโอ้ย ไม่ ไหน อุ้ย ทำไมตัดไม่ ครับพี่ครับพี่ เอ่อ ผมผมคือ ผมว่าผมต้อง ผมต้องผมต้องซื้อเทอริ Terraria ให้ได้ก่อน ชิบหายแล้วชิบีชิบีหายอ้าว เออ เออตัวชิบีหายเออช่างแม่ง เอาล่ะแต่ <coughs> แต่เล่นอะไรดีล่ะ แต่เล่นอะไรดีล่ะ ตอนนี้นะผม ผมเปิดเสียงดิสได้ไหม อ่าเปลี่ยนห้องก็ได้พี่เปลี่ยนห้องก็ได้ ไปห้องไหน เอ่อห้อง เอ่อเอ่อ ได้ได้พี่ได้ ผม เอาจริง จริงพี่ โอเคผมไปละ อี <coughs> โอ โอเคผมกำลังงงอยู่ว่าทำไมจีบิกผมหายเอ่อ โอเคสิ่งที่ผมทำได้คือช่างแม่ง อะละลองอีกรอบก็ได้เป็นอะไรไป จีบี เฮ้ยมาแล้ว เดี๋ยวผมเอาพี่จอยขึ้นจอแบบ reactive ฮาชิเรฮาชิเรอุมามุสุเมะ มาแล้วอะไรต่อไปจิบิพี่จวย มาแล้ว จริงพี่ โอเคยอมแบบเอ้ย เป็นไงวะเปลี่ยนอะ ใช้นี่ดีไหมเนะ หัวยามันใหญ่เกินอะ เอาแต่จาเนี่ยช่าง ปาปาปาเล่นอะไรดี ไรเดอร์โวไหมพี่ผมมีเซิร์ฟวีละ แต่ผมเอาชื่อพี่เขาแบบ แสดงกัปปรี เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมยังไม่ได้เอาชื่อเข้าพี่ผมไม่ได้ให้ทุกคนเข้าผมกลัว ใช่ มันมีให้เปิดเอาเข้าทุกคนอยู่แต่ผมไม่ทำ ผมกลัว กลัวเซิร์ฟวีผม กูผมกลัวเซิร์ฟวีผมเต็มไปด้วยไรเดอร์ อะไรพี่ เพอร์เฟกโซ เพอร์เฟกโซเหรอ ผมหาเสียงดิสผมหาโอเคผมเอาเสียงดิสเข้า เอ่อไฮเปอร์สเปซ โอเค แบบร้อย
อ่าอ่าขาด Perfect Memory สองอัน
เพอร์เฟกอะไรนะพี่
Perfect Memory
Perfect Memory โอเค Perfect Memory มัน craft ได้แค่อย่างละอันนะพี่นั่นก็ ต้องฟาร์ม Perfect Memory ไม่ยากหรอก
อืม
ยิ่งอยู่ในเซิร์ฟวีด้วยเซิร์ฟวีมัน
ความ
boost rate drop
ใช่เหรอเพิ่งรู้เนี่ย
ใช่ boost rate drop ของที่หายากๆในเซิร์ฟปกติมันก็จะมาหาง่ายในเซิร์ฟนี้เนี่ยแหละส่วนของที่หาง่ายในเซิร์ฟปกติมันจะหายากในเซิร์ฟวีนี่แหละ มันก็ไม่ต้องห่วงเราได้แน่
เอ้ยขาด ขาดอันเดียวใช่ขาดอันเดียว Perfect Memory ขาดอันเดียว
งั้นเราก็ไปลงดันเอเทนอลกันดีกว่า เข้าเลยพี่
เอ้ย
ครับ
เข้าเลยเหรอ
เข้าเลย เรารออะไรอ่ะเราใส่
ยังไม่ทันเบียวเลย
เฮ้ย ง้อหมวกเฟี้ยว ไม่เที่ยวไม่เท่ว่ะ <laughs> มีหมวกด้วยอ่ะโคตรเท่เลย
หมวกหมวกไป
โอ้ได้แฟง
ครับมาแยก
โอ้โอ้ได้แฟงแล้วเหรอ
ได้แฟงแล้ว ได้แล้ว
เออเอาเรื่อง ขาดเข็มขาดแต่สิตอนนี้ หรือจะ สวัสดีครับสวัสดีครับผม ผมยังไม่ทำปับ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 